ดวงรายวันประจำวันเสาร์ที่ ยี่สิบ พฤศจิกายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ แรมหนึ่งค่ำเดือนสิบสอง ปีฉลู คนเกิดวันจันทร์ การงาน หลังจากต้องทุ่มเทและมุมานะทำงานอย่างหนัก เริ่มเห็นความสำเร็จ การเงิน รวยด้วยสองมือของตนเอง ส่วนการลงทุนในช่วงนี้ยังไม่เห็นกำไร ความรักคนมีคู่อยู่ดีมีสุขและคงรักกันไปอีกนาน คนโสดมีเกณฑ์ได้พบรักกับคนดีที่คู่ควร สีนำโชคสีแดง สีไม่เป็นมงคลสีเขียว เลขนำโชคเลขหนึ่ง เลขหก และเลขเจ็ด คนเกิดวันอังคาร การงาน ใกล้จะถึงความสำเร็จตามที่หวัง แม้จะเหนื่อยแต่ก็คุ้ม การเงิน มีเกณฑ์หมดเงินเกี่ยวกับเรื่องสุขภาพและร่างกาย ความรักคนมีคู่อาจมีงอนกันบ้างเล็กน้อย แต่สุดท้ายก็กลับมาดีกัน คนโสดมีแต่คนคุย ส่วนคนคบหาจริงจังยังไม่มี สีนำโชคสีแดง สีไม่เป็นมงคลสีเขียว เลขนำโชคเลขหนึ่ง เลขหก และเลขเจ็ด คนเกิดวันพุธ การงาน ได้เจองานใหม่สิ่งใหม่ๆที่น่าตื่นเต้นในอีกไม่ช้า การเงินดวงดีมีทรัพย์ มีเงินไหลเข้ากระเป๋ารัวๆ ความรักคนมีคู่คอยช่วยเหลือและเป็นที่ปรึกษาให้กันในทุกๆด้าน คนโสดมีโอกาสได้พบรักกับคนที่คู่ควรและเหมาะสม สีนำโชคสีแดง สีไม่เป็นมงคลสีเขียว เลขนำโชคเลขหนึ่ง เลขหก และเลขเจ็ด คนเกิดวันพฤหัส การงาน งานมีความก้าวหน้าสำเร็จตามที่หวัง ยิ่งขยันยิ่งมีความก้าวหน้า การเงิน การเงินไม่ติดขัด ใช้จ่ายคล่องมือ เพราะคุณรู้จักเก็บรู้จักใช้ ความรักคนมีคู่มีอุปสรรคเข้ามาบ้าง แต่ก็ไม่ทำให้ความรักสั่นคลอนได้แต่อย่างใด คนโสดบุญภาวาสนาส่งจะได้พบคนที่ตามหาในเร็วๆนี้ สีนำโชคสีแดง สีไม่เป็นมงคลสีเขียว เลขนำโชคเลขหนึ่ง เลขหก และเลขเจ็ด คนเกิดวันศุกร์ การงาน งานหนักและเหนื่อยมากขอให้อดทนจะพบกับความสำเร็จ การเงินดวงดีมีโอกาสรับทรัพย์จากทุกทิศทุกทาง ความรักคนมีคู่อาจมีงอนหรือทะเลาะกันบ้างเล็กน้อยเดี๋ยวก็ดีกัน คนโสดได้คุยกับใครบางคนที่ทำให้หัวใจเต้นแรง สีนำโชคสีแดง สีไม่เป็นมงคลสีเขียว เลขนำโชคเลขหนึ่ง เลขหก และเลขเจ็ด คนเกิดวันเสาร์ การงาน ต้องเหนื่อยและลงมือทำด้วยตัวเองถึงจะประสบความสำเร็จ การเงินเริ่มเก็บเงินสะสมไปเรื่อยๆ ทำให้ฐานะมั่นคงในวันข้างหน้า ความรักคนมีคู่ไม่หวานออกสื่อ แต่คนรักคอยช่วยเหลือพึ่งพากันและกัน คนโสดมีเกณฑ์ได้พบคนดีทั้งกายดีทั้งใจ สีนำโชคสีแดง สีไม่เป็นมงคลสีเขียว เลขนำโชคเลขหนึ่ง เลขหก และเลขเจ็ด คนเกิดวันอาทิตย์ การงาน ขอให้อดทนทำงานต่อไป เพราะอีกไม่นานจะประสบความสำเร็จ การเงินมีรายได้เข้ามาอย่างต่อเนื่อง หากเก็บเงินจะรวยสมหวังตามที่คิด ความรักคนมีคู่ คนรักเอาใจใส่ช่วยเหลือและต่างคนต่างดูแลกันดีมาก คนโสดโสดต่อไปเวลาและจังหวะยังไม่มีดวงพบรักในช่วงนี้ สีนำโชคสีแดง สีไม่เป็นมงคลสีเขียว เลขนำโชคเลขหนึ่ง เลขหก และเลขเจ็ด